กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด Rittidet supiraitorn หนึ่งเก้าสี่ ครั้งที่ สี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Rittidet สบาจิต ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจารยะอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขอข้าพเจ้า ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุ อัตลกัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนีราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารุเปคิริสิขารตเทจันตลิเควิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตลุคาเนเคหาวทุมหิเกเตภุมาจยันตุ เทวาชละทละวิสเมยคะคันธมนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนิวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตยะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหรติกปิโยตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปจามเตหิ ภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจาอัตโคจตุนังสุทธาวสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิโยตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะ สัตถิงปจามเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาสนิ เยภุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจา ยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตโนปสังคมยมะอุปสังขมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปัสสยวตี อัตโคตาเทวตาสยทัปปีนามะ ภลวาปุริโสสมัจจิตังวาพหังปสารยะปสาริตา วาปส พาหังสมิชยะเอวมิวะสุทาวาเสตุเทเวสุอัตลิหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวัติตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสวโยปวนัสมิงเทวกายาตะ กายาสมาคตมหะ สมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปลาหิตสังคันติ อัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสราเทวะเนตานิขหิตวังอิทาริยานิ ละคันติปฏิตติ อัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอิทักคีลังโอหันจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจคุมตาสุทันตาสุสุนคาติ อัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสีเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาสุตุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปปรมายวะเทวตาสนิปติตาอเหสงสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมยวะเทวตาสนิปติตาภวิสติสยถาปิมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสัตุกังวนาสิกโลธาภาสิสมิติเอวัมหันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสตุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุสกัสสามิยะถาภุมมาสัต ตทัสสิตาเยสิตาคิริขปะลังเหตตาสมหิตา ปุถุสีหาวาสันนีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตังมนัสสาสุทธาวิปัสสนะ มะนาวิลาภิญโญปัจจสเตตวาวเนกปิตตเวสโตมันตยิสัทธาสาวเกสนิรเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชาทภิโว เตจะอตมะกลุงสุตวะพุทธศาสนัง เตสัมปตุลหุยนังอมนุสานะ ทัสสนังอเปเกนัสตะมัตตคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสนังอมนุสานะมัทสงอเปเกนตมัทสงทิสาสภาพุทธาอมุตัญจะสพังอภิญญะ ภวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสนิรเต เทวกยาภิกันตา เตวิชาทะภิกขโวเยวหังกิจยิตมิเคนะหิอนุปวโสสตสหัสสาวะยะคาภมากปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติวันโตวันนโตยัสสิโน มุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง ชสหัสสาเหมวตายะคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนโตยัสสิโน มุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนโตยัสสิโน มุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอิเตเตโสรัสสหัสสายะคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนโตยัสสิโน มุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมโตยัสสิโนมุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโรและชาหิโกวิปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสัง ยะขานังปยิรูปัสสติกุมพิโรลักขะคาหิโกโสปะคัสสปิติงวนัง ปุริมจัตทิสังราชาทัตตรัตโทจปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโวนทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมโตยัสสิโน มุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรูลโหตปสาสติยกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโวนทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมโตยัสสิโนมุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโวนทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมโตยัสสิโนมุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปสาสติยคานังอธิปติมหาราชาสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโวนทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยัสสิโนมุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมทิสังทัตตระโตทักขินนะวิรุฬหะโคปัจฉิเวนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาสนาลมนาอทังสุวเนกปิลรัตเวเตสังวยาวิโนทัสสะอาโควัญจนิกาสทามายากุเวนโทเววันตุวิภูจวิภุโตสห จันทโนกมเสโทจกิโนวันทุนิมันทุจปนาโทอุปมัญโยจเทวสุโตจมัตติจิตตเสโนจกันทพลโลชัยโนตโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุยจัสสาเอเตจันเยจราชโนคันธปาสหราชุภิโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอัฏฐคูนภสานาคาวิสลาสห ตัจจกาควสตระอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาทตตถะจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนโสมหานาโคโสปะคะสมิติวนัง เยนะคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธิคูเวหายสาเตวนมัจจปตาจิตราสุปันนาอิสิ อิติเตสานามังอภยันตคานาคราชานมาสีสุปันโตเขมกสิพุทโธสนาหหิวจหิวหายันตา นาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชหัตเถนะสมุทังอสุราจิตาภัตโลวัสวัสติเต อิทัมมันโตยสัสสิโนกลกัญชามหาวิสมาอสุราธนเวคาสสาเวปัจจิติสุจิจะปหาราโทนมุจิสหัสตัญจะปริปุจนังสเพเวโรจนมกาสนหิตวาวลิงเสนังลาหุ มัคพัตมุปะขมุงสมัยุตานิพทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสะกายาสัพเพนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนวัฒมนาวิกมุงวิกุณังสมิติวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทโสมนิสาเทวาจันทมคุปุรกิตา สุยาโสมนิสาเทวาสุยมคุปุรกิตานัคขตนิปุรกิตวาอาคุมันตวาลาหกาวสุนังวาสโวเสโตสโกปะคะปุรินทโททัสสิเตทัสสะกายาสัพเพนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโน วัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอัตคูสหบูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอลิตกาจโรจาจะอุมาภุพัทนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจจุติกาอเนชกาสุเลยยุละอาคูอาคูวสวัสนิสิโนทัสสิเตทัสสะกายาสัพเพนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิทาปตุสิกาอคูอคูมโนปสุสิกา อัตคูหังลโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะละคามาปะละคาอคูเทวาวิยัสสิโนทัสสิเตทัสสะกายาสัพเพนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยัสสิโน มุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากลุมหาอนุนาอคูเวคานาสาสหอุทาตกายหะปโมขะอคูเทวาวิจักขณาสถามตาหรักชามิสกายยัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาวิสติทัสสิเตทัสสะกายาสัพเพนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เคมิยาดุสิตายามากัตกายยัสสิโนสัมพิตกาลาวนมัสเสทาจุติโนจะอสวา นิมานรติโนอาคูอัตาคูปะละนิมิตาทัสสิเตทัสสะกายาสัพเพนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัตเตเตเทวานิกายาสพเพนันตวนิโนนาวันวเจนะอคันยุงเยยันเยสติสาสหภวุจจติมะคิลังโอทตินมนัสวังทักเขมหัตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภามะปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตจะสหสันนังกุมโรติโสจะโสภคะสมิติงวนังสาสพมโลกนังมหาปมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตวิสมังกโยสัสสิโสทัสสิตาอิสราอาคุปเจกวสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหันทิโตปริวาริโตเตจะสเพวิหเตสินเตเส เวสภามะเกมรเสนาอภิกมิ ปัสสะกนะหัตถมัตนทิยังเอถากนะหัตถมัทธะละเคนะปันธมัตโวสมันตาปริวาเลธรรมโวมุจิตถโกจินังอิติถามหาเสโนกนะหัสเสนังอเปสยิปนินาตลามหันจะสลวัง กัตวานะเพระวังยถาภวุสโกมิโคทัตยโตสวิจโก ตถาโสปัจจุทาวติสังโฆโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะภคิจวานะจักขุมัตโตมันตยิสัทธาสาวเกสเนเตมรเสนา อภิกันตาเตวิชนาภิกโว เตจามะตมุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยนังอมรุสานะ เตจะ อัตตปะมะกะลุงสุตวะพุทธศาสนังวิตาลักขิหิปะกะมุงสเนสังลมปิอิชยุงสัพเพวิจิตสังฆามาพยาติตายเสโนโมตันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุรติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเม พุทธเตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายะปะละมาเอสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสภามะชยประสิทธิพนตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคะคนตนนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมปีนาเกณฑนาคีปีศาจจะภูตการีชยชยทุนนิมิตตาโลเคชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุข สาตาชยชยจัมปทินาคะคุณละขันโทกชยชยคัจฉคนนตุลงสุกาลภุชงสีหพยคะทีปาชยชยวรุณมุขชายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสตาชยชยมังคลาตัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชย ลัคเสสุรภุชเตชา ชยชยพามเมนทักนาชยชยราชาธิราชสาใจชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจเวนะเตโยจักเวโรวรุโนปิจะอคีวายโยจะปชุนโหกุมารโลตตะรัตโก อัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสะ อาทโยอิสิโนสาวกาสภาสภาชยะราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุชัยมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสัจจปปิมโตจรา ปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสปันนะคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสะ จัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามหิสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตา ชยตถาสภามคณามหิสิโนชยันโตโพริยามุเลสกยามงันเทวตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชเยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสวัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุกโนสุโมหุโตจะสุจิทัง พามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังวณิชิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานพันเทตทักขิเนเตอัฏฐลัทธสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทะสหสเพหิยติภิสุนันตุภวนตุเยเทวะอัสมิงทาเนอธิกตาธิกายุกาสทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินาสาสนังยากจิปัฏนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนสัทธายุตตะกาเลปวัสตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตติยังวิหารติเจตวเนอนาคปินติกัสสะอาระเมตระโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสงภควาอิตถวจา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพธรรมา สัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุตวาอภิสเมตวาอจิกติเทสติปัจจเปติปทาเปติวิวารติวิภชติ อุตนีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสา ธาตุธัมมทิจตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกติเทสติปัจจเปติปตาเปติวิวารติวิภชติ อุตนีกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวะสาธาตุธัมมทิจตาธัมมนิยามตาสัพเพสัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกติเทสติปัจจเปติปทาเปติวิวารติวิภชติอุตนีกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตนคาถา อติตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเกอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมหินันตังอปตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุปรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนไม่คลอนแคลน เราก็ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมัตตปังโยโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่จะต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่ง นะหิโนสังขารันตินะมหาเสนามัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิกเต มุนี มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปธัมเมสัพเพ ธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตัง ความตายเป็นของเราความตายของเราเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโณครั้นปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาเรียกเสร็จแล้วอธิสิติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลัง อิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราจักก็ตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุภนโตเยเทวาอัสมิงทานิอธิกตาทิคายุตาสตาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปชายะ สุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนัคขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามะตินังสมิชฌันตุโว บทสวดหลวงบูชาหลวงพ่อทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 บทสวดปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิทะเลตหิงตหิงตาธามะธัมเนนะภวันตุปูชิตาสุทิงกโลเตถะวิหารมันทะเลเทรายมัชฌานวกาวจะภิกขโวสารามิกาธนปติอุบาสกาคามาจติสานิกมาจะอิสราสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิตสัมภวาสังเสรชาตาทวูปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิเตสเพปิทุกขสักขนนตุสังขยังทัตุจิลังสตังธัมโมธรรมทราจปุกลาสังโฆโหตุสมโควะอัตตายะตหิตายะจา อเมรคันตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปปุเยยมะอาธรรมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสนังสัมมาทารังปเวชันโตกะเลเทโวปวัสตุวุธิภวยะสัตตนังสมิติงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาตระทังนิจังละคันติปุตตกังเอวังธเมนะราชาโนปชังละคันติปุต สัพพทา บทสวดเทวตาอุโยคันคาถา ทุกขปตายนิทุกขาพยปตายนิพยาสุขปตายนิโสกาโหตุสัพเพปิปนิโน เอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมมัสสมติทิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขชันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสุติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ โสตถิ โหตุ นิรันตรัง สัพเพพุทธา ภะละปตา ปัจเจกานัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง บารมีสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ